ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของ ผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสุรินทร์ต่อไป ท่านถามว่า ทุกวันนี้ศาสนาพุทธของเรา สามอะไรนะ ถามบ้านอยู่ในภาวะที่ตกต่ำ เพราะพระรักษาศีลไม่ได้ทำให้มีจุดเสื่อม ก็ที่จริงเนี่ยศีลเนี่ยมันเป็นเกณฑ์มาตรฐานสูงสุด คนรักษาศีลได้สมบูรณ์เนี่ยมีเฉพาะพระโสดาบันขึ้นไป พระทั่วไปเนี่ยไม่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันรักษาไม่ได้อะ มันเป็นเกณฑ์มาตรฐานอย่างนั้นนะ แล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะที่สำคัญอย่างยิ่งก็คืออย่าต้องปาราชิก สี่ข้อ รองลงมาก็อย่าให้ถึงก็ต้องสังฆาทิเศษ ส่วนอาบัติเหล่าอื่นทรงอนุญาตให้ ผิดแล้วก็ สารภาพความผิดได้อาบัติสังฆาทิเศษก็มีกรรมวิธีในการแก้ไขได้การแสดงอาบัติการต้องอาบัติแสดงอาบัติมันก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพียงแต่ว่าพระเราเดี๋ยวนี้มันหย่อนลงไป ในบางจุด แล้วก็มีการศึกษาสำเนียกเนี่ยค่อนข้างจะน้อยไป คือเรื่องบางเรื่องที่เรารู้เนี่ยเรารู้สึกสลดใจว่าเอ๊ะทำไมพระท่านท่านไม่นึกถึงวินัยล่ะ นะแม้แต่เนี่ยสมมติว่าพระที่มีมีงานวัดใดวัดหนึ่งแล้วพระซึ่งเขาไม่ได้นิมนต์ไปฉันในที่นั้นมันผิดวินัยนะ เพราะอะไรเพราะว่าอาหารนั้นมันมีค่าในตัวของมันนะ เราไปกินโดยเราไม่มีสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นแบบขโมย แต่ท่านก็ไปกันนะท่านก็ทำกัน หรือแม้แต่ว่า จำลองหลอกใช้นะฮะไปเดินขบวนต่อต้านตลาดหลักทรัพย์อะไรเนี่ย อันนี้อันตรายใหญ่เลย เพราะว่าไปการเขาเรียกว่าผลาญ คือสิทธิผลประโยชน์เนี่ยเขาพึงได้แต่เขาไม่ได้ เพราะพระเหล่านี้ไปคัดค้าน หรือว่าทำให้ได้ช้าไป มันก็เป็นลักษณะเดียวที่จริงมาคิดง่ายนะมันก็เหมือนกับที่ว่าพระเจ้าให้พระอยู่ประจำที่เพื่อไม่ให้เดินไปเหยียบข้าวกล้าของชาวนา พอถ้าเดินไปเหยียบข้าวกล้าของชาวนาที่อ่อนๆมันตาย พอมันตายเนี่ยข้าวเหล่านี้ยังไม่มีโอกาสจะออกรวงให้ผลแก่เจ้าของนา พอพระไปเหยียบตายหลายต้นมัน รายได้เขาก็หายไป เป็นสิทธิที่เขาจะพึงได้แต่เกิดไม่ได้ อันนี้คือหย่อน แล้วก็ผู้ปกครองผู้บริหารเองก็ไม่เอาเรื่องคืออยากเป็นฮะแต่ไม่กล้าทำไม่กล้าทำงาน แล้วก็เด็กไม่นับถือด้วย โผล่เข้าไปเด็กไม่รู้จัก แล้วทำไงทีนี้ แล้วก็สำนักพุทธเองก็ก็ไม่ดูแล คือไม่รู้จะว่ายังไง แต่ว่าการที่พระรักษาศีลไม่ได้เนี่ยมีมาตลอดนะ รักษาไม่ใช่ไม่ได้หมดหรอกไม่ได้บางข้อ เผลอเรอหลงลืมพลั้งพลาดเป็นเหตุให้ต้องอาบัติ ต้องต้องอาบัติเพราะไม่รู้ว่าเป็นอาบัติบ้างต้องรู้สงสัยแล้วขืนทำบ้างต้องเห็นว่าควรในของที่ไม่ควรบ้างว่าไม่ควรในของที่ควรบ้าง ลืมสติบ้างอะไรต่ออะไรมันมันก็เยอะนะฮะ จะเป็นเหตุให้ต้องมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่อย่างที่บอกนะว่าครูเนี่ยพวกครูเนี่ยไม่ควรถามคำถามเหล่านี้ เพราะแสดงว่าเขาก็พูดถึงพระที่บ้านเขา แล้วเขาก็เป็นครูอยู่แถวนั้น แล้วก็พระแถวนั้นก็คือลูกศิษย์เขา สอนลูกศิษย์มาอย่างไง คืออย่าลืมนะว่าพระเนี่ยเขาอยู่กับครูมากกว่าอยู่กับพระ อยู่กับครูมาลองนับดูแต่ ถ้าจบมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยู่มาถึงสิบแปดปีเป็นอย่างน้อย อยู่กับครูนะอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครู บางทีบอกพระอ่านหนังสือไม่ออกเทศตะกุกตะกักฟังไม่รู้เรื่องคนเลยไม่ต้องการจะเข้าวัด พูดไปได้ยังไงพระไม่ได้สอนภาษาไทยเนี่ย พระก็มาสอนวิชาธรรมะ ไม่ได้สอนภาษาไทย ภาษาไทยนั้นเรียนมาจากข้างนอก เพราะฉะนั้นสอนเด็กสิบแปดปีเด็กอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย มันน่าลาออกจากครูนะฮะ แล้วมามาอยู่ในพระหมดเลย ก็เรียกอะไรตัดหางปล่อยวัดเป็นความคิดแบบสังคมไทยนะคืออะไรก็ตัดหางปล่อยวัด แต่ข้อต่อไป ถามว่ากระทรวงศึกษาธิการจะให้พระคุณเจ้าออกเทศสั่งสอนนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆเมื่อไหร่จะเริ่มดำเนินการอันนี้ยังไงไม่ทราบนะฮะ คือมันอยู่ที่นโยบาย แล้วก็รัฐบาลนี่เขาก็ปรับ อะไรคณะรัฐมนตรีอยู่เรื่อยเลย ตอนนี้คุณจาตุรนต์ไปอยู่ คนนี้ก็เป็นหนุ่มไฟแรงอยู่หรอกก็เด็กยังไม่ครบอายุยังไม่ถึงห้าสิบยังไฟแรงความคิดความอ่านก็รู้สึกว่ามีบารมีอยู่ ในวงการศึกษาก็ก็เชื่อมืออยู่ เพราะความรู้ที่จริงเขาก็ระดับด็อกเตอร์นะฮะเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้ส่งวิทยานิพนธ์ยังไม่ได้สอบวิทยานิพนธ์นั่นเองก็มาเสียก่อน มาเล่นการเมืองเสียก่อน แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าพระเอาเข้าจริงเนี่ยมีไม่พอหรอก เพราะอะไรเพราะว่า สถาบันการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะมากนะหลายหมื่นนะ วันพระเราโดยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เคยบอกเนี่ยว่ามีไม่เท่าไหร่หรอก ที่ท่านเป็นนักเรียนต้องเรียนหนังสืออยู่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เป็นคนแก่อยู่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็เท่าไหร่ล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันพระที่ทำงานสารพัดงานอยู่อย่างนี้มีอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็อยู่ประมาณสักห้าหกหมื่น แล้วกระจายเต็มพื้นที่หกสิบกว่าจังหวัดเนี่ยกลายเป็นคนเล็กน้อยฮะ คนเล็กน้อยที่อยู่ได้ในบางจุดแต่นั้นเอง แต่ก็ ถ้ารัฐ ให้การส่งเสริมสนับสนุนพระก็ทำได้เท่าที่ทำกำลังคนเราจะทำได้นะฮะต้องเพิ่มกันขึ้น มืดแปดด้านมีอะไรบ้างครับอันนี้เป็นภาษาพูดนะ คือเมื่อก่อนเขาคิดทิศแปดทิศ ก็นั่นแหละอุดรอีสานบุรพาอาคเนย์ทักษิณประจิมหรดีพายัพอุดรนะนะฮะก็ ก็นับแปดทิศ บางทีเราก็นับสิบทิศมืดแปดด้านหมายความมามองไปด้านไหนมันก็นึกไม่ออก คิดไม่ออก คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้นี่ก็เรียกมืดแปดด้าน นะจะพูดว่ามืดสิบด้านก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแต่ว่าก็สรุปว่าเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถจะอธิบายจะชี้แจงหรือจะตอบคำถามอะไรเหล่านั้นได้ ประการต่อไปถามว่า ได้ตักเตือนนักเรียนที่ทำผิด เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้านคิดมากเกิดอาการเครียดแล้วฆ่าตัวตาย อะไร นักเรียนเสียชีวิต ซึ่งนักเรียนก็ทำผิด เช่นนั้นจริง ครูอบรมตักเตือนด้วยเจตนาให้เด็กได้คิดและปรับปรุง เหตุการณ์เช่นนี้ครูจะบาปหรือไม่อันนี้ไม่มีหรอกมันไม่ได้เจตนา คนละเรื่องนะฮะคนละเรื่องกัน คือเจตนาเราเป็นเจตนาอบรมสั่งสอน แต่ว่าเราก็ไปคิดเอาเองนะฮะว่าเด็กผูกคอตายเพราะครูอบรมเนี่ย มันไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเด็กคนนั้น เพราะอย่าไปผูกโยงมันมั่ว บางทีเราคิดเอาเองอ่ะ เรารู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าเธอไม่ได้เขียนบอกไว้ แล้วไม่มีเหตุผลอะไรหรอกครูเรียกมาตักเตือนแล้วผูกคอตายเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลย ฟังไม่ได้ คนเราถ้าประสบปัญหาขนาดนี้ต้องถึงก็ผูกคอตายแล้วเนี่ย ถึงก็อยู่ไปเนี่ยแกก็ผูกคอตายไม่ทันได้จบหรอก เขาแสดงว่าเป็นคนที่อ่อนไหวกับอารมณ์แต่เราไม่รู้เหตุอะไร แล้วก็เธอก็ไม่ได้เขียนบอกไว้นะเพราะคนที่ตัดสินใจเนี่ยคือคนที่ผูกคอตาย ตัวสาเหตุมันก็อยู่ที่เขา คือเราอย่าไปคว้าเรื่องไกลตัวเข้ามาเป็นเรื่องของตัวเอง ถามว่ามีภรรยาและลูกแล้วแต่แอบไปรักสาวจนได้เสียกันภรรยาก็รู้ แต่ก็ทำใจได้ส่วนสาวก็รู้ว่ามีเมียจะบาปไหมจะแก้ไขยังไง คือว่ากันตามความจริงนะฮะ คำว่าประเวณีเนี่ยแปลว่าเชื้อสาย หมายความว่านายกเนี่ยแกมีเมียสักยี่สิบคนก็ได้ ก็เชื้อสายกับนายกทั้งนั้นนะ มันมันไม่ได้ผิดประเวณีคือคงเป็นลูกนายกอยู่นั้นแหละ แต่ทีนี้ถ้านายกเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเมียนายคอ มันก็พอเกิดลูกขึ้นมามันก็ประเวณีคือเชื้อสายนายคอมันถูกทำลายมันถูกปะปน เพราะเวลาพูดจริงๆเนี่ยเขาพูดผู้ชายไปทำกับผู้หญิงเป็นหลัก แต่ถ้าผู้หญิงอย่างนี้ผู้หญิงที่สาวนะมีมีข้อแม้ว่ามารดารักษาบิดารักษามารดาบิดารักษาพี่ชายรักษาพี่สาวรักษาญาติรักษานะธรรมเนียมรักษาเจ็ดประเภทเนี่ย ไม่เป็นกาเมสุมิจฉาจารแต่ต้องเลี้ยงดูเขาตลอดนะอย่าลืมว่ามีลูกมีเต้ากันแล้ว ทีนี้อันนี้เรื่องนี้มันก็เรื่องโบราณนะเราจะเห็นว่าอย่างพระมหากษัตริย์ของเราก็ เพิ่งเลิกไปสมัยการที่หกนี้เอง เมื่อก่อนแต่ละองค์ก็มีพระสนมมากมีพระมเหสีมากมีตำแหน่งต่างๆมีบรมราชินีมีราชินีมีอัครมเหสีมีมเหสีเป็นเทวีอะไรต่ออะไรต่างๆตำแหน่งเยอะไป แต่ก็ไม่ได้เป็นกาเมอะไรอ่ะ แม้แต่พระ อะไรล่ะพระราชาสมัยพุทธกาลแต่ก็มีพระสนมเยอะ แต่มีลูกมาก็ลูกท่านทั้งนั้นนะ ทีนี้มันเวียนี่มันมีกระแสที่มาจากต่างชาติเราอธิบายเอาทีนี้เราก็ไม่ได้นึกนะฮะ เรื่องเนี้ยอย่างพี่น้องอิสลามเนี่ยเขาก็สามารถมีเมียได้ทั้งสี่คนแล้วอยู่ร่วมกันได้เพราะสี่คนไม่ได้แปลกอะไรลูกเขาทั้งนั้น ก็ที่จริงอะถ้าเรามองอย่าให้มันไป คิดมากว่าผู้ชายที่มีฐานะดีร่ำรวย มีเมียหลายคนก็ช่วยช่วยเลี้ยงดูอุปการะคนเด็กก็จะได้มีการศึกษา ภรรยาก็ มีหลักมีฐานอยู่สะดวกสบายก็ก็ก็ที่จริงมัน ถ้าเราไม่ไปมองในแง่ของอะไรรุงรังพันเตแล้วเราแก้ปัญหาอะไรให้เขาไม่ได้หรอกที่พูดเนี่ย เราแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วสังคมอิสลามทำไมเขาอยู่กันได้ ก็อยู่กันโดยปกติสุขดี ว่าจริงๆแล้วโบราณเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น สมัยโบราณตรงไหนก็ได้เราจะเห็นว่ามันเป็นวัฒนธรรมฝรั่งได้เพิ่งเข้ามานะโดยความบงการก็ที่จริงก็คือของวาติกันนะนะเราเป็นเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่รับเข้ามา แต่ว่าที่จริงก็หลีกเลี่ยงได้หน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่าเมื่อกระแสสังคมมันเปลี่ยนเนี่ยเราควรจะปรับสภาพตัวเองให้อยู่ได้ เพราะถ้าเกิดภรรยาไม่ยอมขึ้นมาแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน เกิดการทะเลาะวิวาทลูกเต้าอะไรก็ตามลำบากมันมีปัญหาตามมาเยอะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นสุขกายชั่วขณะแต่ทุกข์ใจชั่วนิรันดร์ มันต้องคิดว่าไอ้สุขกายการเสพกามเป็นสุขกายประเดี๋ยวประดาวแต่ว่าทุกข์จิตนี่ชั่วนิรันดร์ คือตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าสร้างตราบาปดีกว่า เพราะว่าสังคมเปลี่ยนแล้วลมเปลี่ยนทิศทางแล้วอย่าไปอย่าไปอยู่ในอีกยุคหนึ่งนะฮะ แต่ที่ยกมาตัวอย่างให้ดูเนี่ยว่าถ้าพูดถึงแง่ศีลแล้วมันมันไม่ผิดศีล แต่แง่สังคมไม่ได้หรอก แง่สังคมนี่อันตรายกว่าศีลนะ เพราะว่าสังคมนี่มันพูดได้มันทำได้ศีลนี่มันทำไปลงโทษใครไม่ได้เป็นกรรมของบุคคลเหล่านั้น แล้วฟังทั้งหลาย จากการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี